สัมภาษณ์มา เชิญเลยครับ
โอเคค่ะน้องคะวันนี้ผู้พรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ร่วมงาน
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าพี่ๆสื่อ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่เราตั้งใจทำกันออกมา แล้วก็มีได้เสียงตอบรับที่ดีผมก็ดีใจมากเลยครับ
ค่ะ
มีอะไรเสริมไหมครับ
ครบหมดแล้วมั้งคะเนี่ย
ครบหมดแล้วครับ
จริงๆขอบคุณที่มาวันอาทิตย์นะครับโอ้โหจริงขอบคุณนะ
ค่ะใช่
อย่างตัวเลือกเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับลำไส้อะไรเงี้ยเราจะเลือกยังไงให้มันดีต่อสุขภาพของเราคะ
เลือกเลยครับอะไรครับ
หมายถึงว่าเลือกยังไง
ผลิตภัณฑ์ค่ะ
ของเราครับผม
อ๋อเรามี เรื่องของเรา
เรื่องของเรา
<laughs> เรื่องของเราค่ะ
คือสีฟ้าคือ ตัวสีฟ้าคือ Flow Pro นี่สำหรับลำไส้นะครับคนที่มีปัญหาเรื่องลำไส้รวมๆ
ใช่ ลำไส้รวมๆ ใช่ค่ะ
คือเป็นโปรไบโอติกส์ที่มันรวบรวมทุกอย่างแต่ไอตัวสีเหลืองจะเป็นตัว
Allergy Pro
Allergy Pro
สำหรับภูมิแพ้โดยเฉพาะใช่ค่ะเหมือนแบบว่าจริงๆคือตัวโปรไบโอติกอาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าเราอาจจะ
สำหรับภูมิแพ้ใช่
add ตัวที่เด่นในเรื่องของด้านภูมิแพ้ในสูตรของภูมิแพ้ค่ะใช่สำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้หนักๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นตัว Allergy Pro ได้
ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างตัวสีเหลือง
ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะตัว
นั่นครับตัว
คล้ายๆกันเหมือนกัน
สีเหลืองใช่ค่ะแต่ถ้าตัวสีฟ้าจะเป็นตัว gut ค่ะก็คือลำไส้โดยรวมเรื่องภูมิคุ้มกันด้วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยค่ะ
ตัว product นี้มันตอบโจทย์เรายังไงบ้าง
ตอบโจทย์เรายังไงบ้างก็ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันค่อนข้างมาก
เอาอย่างแรกเลยคือรสชาติอร่อยครับ
ค่ะ
รสชาติอร่อยด้วยแล้วก็ทานง่ายกลืนง่าย
ทานง่าย ใช่ คือไม่ต้องดื่มน้ำตามนี่คือข้อดีที่สุดของ
ใช่
Prove+ เลยเพราะว่าการที่แบบว่าเราสามารถทานโปรไบโอติกโดยที่แบบไม่ติดคอไม่แคกไม่เหนียวเป็นก้อนแล้วไม่ต้องดื่มน้ำตามอ่ะจะทำให้การทาน Prove+ ของเราเนี่ยทานตอนไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้แล้วทานง่ายมากๆค่ะ
แต่แนะนำให้ทานตอนเช้าตอนท้องว่าง
ใช่
แล้วก็เราจะมีเทคโนโลยีหลายอย่างที่แบรนด์อื่นไม่มีอย่างเช่นไอ้ที่เคลือบห้าชั้นอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้ตัวโปรไบโอติกของเรามันอยู่ได้นานก่อนที่มันจะเข้าไปในลำไส้ครับเพราะธรรมดาส่วนใหญ่พอเข้าไปปุ๊บมันจะเหมือนจะตายเลยแต่ตายเลยก็ส่วนใหญ่แต่ว่าของเราเนี่ยมันจะทำให้อยู่ได้นานกว่าก่อนที่มันจะไปละลายในท้องในลำไส้
ค่ะ ห้าชั้น ใช่
ใครทานได้บ้างคะถึงตั้งแต่เด็กถึงเลยนะ
เด็กก็ทานได้ค่ะได้ตั้งแต่
3 ขวบครับ 3 ขวบ
3 ขวบขึ้นไปค่ะเพราะว่าจินเจอร์ก็ทานอยู่
เพราะว่า น้องทิเจอร์ก็ทานอยู่ทุกวัน
ทานทุกวันเลยตื่นเช้ามา
ชี กินเองนะครับ
ไม่ยังฉีกไม่ได้
ยังฉีกไม่ได้
ตื่นเช้าทุกเช้าตอนนี้ลูกตื่นเช้ามา มีกรอบโปรไบโอติกหน่อยนี่อะไรอย่างเงี้ยต้องทานทุกวันใช่
ครับ
ค่ะ
สำหรับ ทางผู้บริหารค่ะอยากถามถึงความร่วมมือ จุดเริ่มต้นของการร่วมมือกันแล้วก็เหตุผลสำคัญค่ะที่ร่วมมือกันมาอย่างยาวนานถึง 25 ปี
คือจริงๆผมว่ามีความจริงใจของกันและกันเนาะผมว่ามีเวลาคุยกับคุณแม่คุยกับครอบครัวเขารู้สึกว่า เป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่ให้ใจของกันและกันนะครับแล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จริงๆเปิดตัวมาเราก็ไม่ได้ขายป้องปังอะไรกันแต่ว่าทุกคนบอกว่าเฮ้ยเรามาช่วยกันเรามาทำให้มันดีเรามาคิดหา solution ร่วมกันเราไม่มีการโทษกันและกันครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
รบกวนผู้บริหารนะคะเมื่อคนพูดถึง
จุดยืนและกลยุทธ์ของทางแบรนด์ในตลาดโปรไบโอติกในตลาด Preventative Health ในประเทศไทย
ครับผมจริงๆก็จุดยืนหลักๆเป็น price performance ฮะอย่างที่บอกว่า strain คือโปรไบโอติกมีหลาย strain นะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุก strain ที่จะมีความแข็งแรง ผ่านกรดในท้องแล้วก็ให้ performance ที่ทำให้มันเห็นผลจริงๆนะครับจริงๆก็ อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่าตัว product ที่เราคิดค้นมาเนี่ยเป็นสูตรที่ proof แล้วในไต้หวันในญี่ปุ่นในฝรั่งเศสในอเมริกาแบรนด์ต่างๆก็มาสั่งกับโรงงานนี้ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะมี performance ที่ดีเทียบกับตลาดครับ
Can Mr. Steve also talk about the level of technology and R&D that you bring to the brand?
Yeah, sure. So happy to talk about that. So we've been developing Syngen Biotech, our leading probiotics manufacturer, have been developing and researching probiotics for 30 years now. And each year we put in more than 100 million in R&D. So we have quite a few R&D personnel. And what we do is that we always look for new clinical evidence. And so we conduct clinical trials in humans, animals, in order to prove that there are real health benefits to our probiotic strains. And we always, in every year, we do look for new strains, whether that's in Taiwan or other countries, in order to really bring health benefits to people.
นะครับเดี๋ยวสรุป ก็ได้ คือจริงๆจริงๆให้ก็อย่างที่คุณสตีฟเล่านะครับชินเจนไบโอเทคทำมาแล้วกว่า30ปีครับแล้วก็ ให้ความสำคัญกับการวิจัยมากๆทุกๆปีเนี่ยมีนอกจากจ้าง นักวิจัยที่มีด็อกเตอร์ดีกรีอะไรต่างๆนะครับก็ จ้างก็มีลงทุนกว่า100 ล้านเพื่อหา strain ใหม่ๆหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแล้วก็อยากนอกจาก strain ที่มาของโปรไบโอติกที่มาจากไต้หวันนะครับก็อยากเริ่มหาจริงๆตอนนี้ก็เริ่มคุยกับทางโปรไบโอติกเมืองไทยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์จากศิริราชอาจารย์ จากมสวที่ทำเรื่องโปรไบโอติกก็หา strain เพื่อพัฒนาร่วมกันนะครับจริงๆสุดท้ายผมว่าโปรไบโอติกมันไม่ได้อยู่แค่นี้นะครับก็หา strain ที่มันตอบโจทย์กับ gut health ของคนไทยจริงๆครับ
ฝากเลยครับฝากก่อนเลยครับ ก็ ฝากโฟกัสก่อนนะครับ ก็คือเราตั้งใจกันทำออกมานะฮะครอบครัวผมก็ คือห่วงใย ครอบครัวเราห่วงใยกัน แล้วก็อยากจะ ให้สิ่งที่ดีที่สุดของกันและกันนะครับ เราเลยทำตัวนี้ออกมาสองตัวเพื่อที่จะให้ลำไส้ของคนไทยสุขภาพของคนไทยมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็ดีขึ้นครับผม
ปีหน้าก็จะมีผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนะครับพี่แล้วก็มีตัวสลิม
โอ้โห ครับผม
กินแล้วหิวน้อยลงอ๋ออันนี้น่าสนใจเหมือนมีคนปักใช่ไหมอันนี้แค่กินก็พอแต่
อ๋อ
ลำไส้ก็ดีขึ้นด้วย
ว่าเริ่ม ใจก็ดีขึ้นด้วยครับตัวที่หนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ
ว้าว
สลิปยังไม่ได้ อ๋อ Women's Health ครับหรือว่าสุขภาพของผู้หญิงครับ ก็
ว้าว
มี ดีจากภายในแล้วก็จะลดกลิ่นครับอันนี้
ครับผม
อ๋อ
นะอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งครับนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครั บ
ขอบคุณครับ
เชอรีนอยู่